เวลาถึงแล้วค่ะ เวลาคืออะไรไม่รู้ถึงแล้วค่ะที่ห้องนอนคืนแรก Italy ของเรา ว้าว Hola นี่แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะคะที่เอ้ยไม่ใช่น้ำตกน้ำพุ คนเขาก็จะแบบมีความเชื่อกันว่าโยนเหรียญนะคะ ไปหนึ่งเหรียญเพื่อที่จะได้แบบว่าถ้าฉันโยนเหรียญที่เนี่ยแล้วเดี๋ยวฉันจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเว้ยอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบที่ Italy เติมน้ำได้ทุกที่ ไม่มีวันหมด และน้ำก็สะอาดด้วยนะ อร่อย เหมือนน้ำแร่เลย พี่ไกด์อธิบายให้ฟังดีมากเลยแบบว่าเล่าละเอียดเลยว่าตรงนี้ตรงนี้มันทำอะไรเพื่ออะไร
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง คือที่ Pantheon เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น สิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดแห่งที่สุดของโรมเลยอะ คือสร้างมาตั้งแต่ก่อนคริสตศักราชอะ ถึงแล้วที่พักคืนแรกของเรา เขาบอกว่าให้มานี่เป็นลิฟต์ โอ้ยลิฟต์อย่างน่ากลัว <laughs> ใช่ลิฟต์ปะเนี่ย
เว็บมั้ง
อ่ะ มาละ <laughs> ว่าลิฟต์ New York พีคแล้วเจอลิฟต์ Italy ไป Come on very very small.
เราจะเข้าได้เหรอ
Yes, you can.
ชั้นอะไรอะ
ชั้น3 close ละออกจากลิฟต์มาแล้วก็เขาบอกว่าให้เดินขึ้นมาทางนี้ นี่มันสำหรับคนพิการก็ขึ้นได้ด้วยนะ มา ประตูมันดูแปลกๆเนาะ เข้าบ้านไม่ได้แล้วอ่ะ ทำไมอ่ะมันทำไงมันเป็นระบบอะไร มันเป็นระบบอะไรเนี่ยมันไม่เข้าใจเลย มันจะใช้ยากขนาดนี้ก็ไม่ต้องใช้ละมั้ง Come in.
ไปสิ
มาห้องนอน Welcome to the Italian style ประตูบาร์อะไรก็ไม่รู้ มาดูนี่ตรงนี้เว้ย นี่ จุดจบมันอยู่ตรงนี้
โอ้พี่การคิดเยอะไปเอง
โอเค เข้าใจละ ล็อก เวนลาถึงแล้วค่ะ เวนลาคืออะไรไม่รู้ถึงแล้วค่ะ ที่ห้องนอนคืนแรก Italy ของเรา เข้ามานี่มันก็มีทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็น ไมโครเวฟ โต๊ะกินข้าว มีทีวี ตรงนี้มีหน้าต่างดูเซ ว้าว
ไหนดูดิ
นี่เป็นที่ดูวิวนะ ว้าว Hola <laughs> สวยจังเลย อ่ะ ให้ดูบ้านคร่าวๆไป เดี๋ยว ไปดูห้องน้ำตรงนี้เฮ้ยบ้านแค่นี้มีเครื่องซักผ้าด้วยนะ นี่มันครบครันมากเลยอะมีเครื่องซักผ้า มีเตาแก๊ส เตาแก๊สก็คือวางอยู่บนเครื่องซักผ้า <laughs> ไม่ มันเป็นไฟฟ้าไง มันไม่ได้เป็นเตาแก๊สเป็นเตาไฟฟ้า ก็มีอ่างล้างจาน ห้องน้ำก็โอเคสะอาดนะ เป็นแบบเป็นประตูเปิดอย่างงี้ นี่
นั่นเป็นประตูเลยอ่ะ
ประตูอะไรหรอ ตู้เสื้อผ้าหรอ โอ้ใช่ ตู้เสื้อผ้า นี่อารมณ์เหมือนแบบสร้างบ้านจำลองให้ลูกได้เลยนะ นี่ ห้องนอนมาดู ที่นอนอยู่ข้างบน เป็นแบบ ที่นอน ลอย แบบชั้นลอย <laughs> ก็โอเคนะกระทัดรัดดี ราคาโอเคไม่แพงมากขึ้นแล้วประมาณ130ไป เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็ออกไปข้างนอกกันดีกว่า หิวข้าวแหละ ดูถนนตรงนั้นนี่มันสวยมากเลยมันเป็นเนินลงไปแบบวืบแล้วก็ แบบสวยดูตึกอะไรรางบ้านช่องเขาดีมากเลยนะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่กรุงโรมประเทศ Italy แล้วนะคะ เป็นเมืองที่ใฝ่ฝัน เพราะเคยเรียนหนังสือเนาะตอนเด็กๆใช่ โรมันอะไรเงี้ย แล้วเราก็อยากจะมาดูว่าอีตึกเป็นพันกว่าปีเนี่ยมันยังเป็นยังไง แต่พอมาถึงแล้วมัน สวยกว่าในรูปมากเลยอ่ะทุกคน
อืม
เดินผ่านมีแต่คนกินไอติม ก็เลยแบบว่า ขอซื้อไอติมก่อนเลยซื้อมาลองสองรสมีรส ทีรามิสุกับ coffee
อืม เป็นของขึ้นชื่อประเทศนี้เขาอ่ะต้องกินเจลาโต้อืม
ใช่เจลาโต้ก็เป็นของขึ้นชื่อของประเทศ Italy นะ ถ้าใครมาแล้วมันต้องกินอ่ะ ถ้าไม่กินก็มาไม่ถึงอ่ะ
เออแต่นี่ไม่ใช่ร้านดังนะ
เออ ก็กินได้
อืมแต่มันก็อร่อยเหมือนกันนะ
อร่อยอร่อย
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า
A few moments later.
ตกหลุมเลย
อ่ะ
ได้ได้ได้เขาบอกว่า ได้ ข้างในมีคนลุกพอดีเลย
อ่า
อยากให้ไปเห็นบรรยากาศไง ถ้านั่งข้างนอกมันก็ไม่เห็นบรรยากาศในร้านไง
อืม
Italy จะพลาดไวน์ได้ยังไงล่ะคะทุกคน แก้วไวน์เขาสวยด้วยเนาะ อืม มันสดดีมากเลยอ่ะ มะเขือเทศหวานมาก ชีส perfect น้ำมัน ที่เขาใช้น้ำมันมะกอกอร่อยมาก ร้านแรกที่เรามาก็คือเป็นพวกซาลามี่เป็นแซนด์วิชอะร้านนี้เปิด Google มาแล้วก็แบบ เฮ้ย น่าลองว่ะ อาหารมันแบบสีสวยมาก แล้วก็ทุกอย่างมันสดมาก ไวน์เขาก็แบบราคาดีมากทุกคน แก้วนึงแค่6เหรียญเองอะ6 ยูโรก็ประมาณแบบ7เหรียญนะ แต่ว่ามันแบบ ดูดีมีคุณภาพอะ อร่อย นี่แล้วนี่ก็คือร้านแรกที่เรามากินนะ ก็คือมันเป็นร้านอาหารแบบเหมือนแบบพวกแซนด์วิชพวก cold cut อะไรพวกเนี้ยที่มันแบบเป็น small bite แล้วก็กินกับไวน์แล้วคือแบบมันดีมากส่วนผสมมันแบบ <laughs> ไม่อยากเชื่อมันจะอร่อยอะไรขนาดนี้
ชื่อร้านว่าอะไร
ชื่อร้านว่า Pane e Salame <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> เดี๋ยวเขียนขึ้นชื่อไว้ให้ละกัน ราคาถูกมากทุกคน ร้านนี้มันไม่มีพาสต้าเนาะแต่เรารู้สึกว่าเรายังไม่อยู่ท้อง เราก็ถามพนักงานว่าแบบ เฮ้ยเธอ ฉันขอถามอะไรหน่อยแบบมีร้านพาสต้าแนะนำไหมอะไรเงี้ย พนักงานบอกแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันไปจดมาให้ เขาก็จดนี้มาให้เรา ดูดิโคตรน่ารักเลยอะพนักงานแบบน่ารัก friendly มากเลย จดนี้มาให้ แล้วก็เรากำลังจะไป
มีชื่ออะไรบ้างมาดูดิ
มีชื่ออะไรเนี่ยมีหนึ่งในร้านที่เราอยากไปอยู่พอดีเลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้คืนนี้เราไปกินร้านแรกที่เขาแนะนำมาก่อน มันเดินไปใกล้ๆตรงนี้400 เมตร
พนักงานยืนอยู่ข้างหลัง
ใช่ พนักงานคนนี้แหละที่เขียน list ให้เราฮี bellissimo Mara Mara
Mara Mara.
Yeah.
Per due. Ok.
Gracias.
Bye bye.
Bye, ciao. <laughs> พนักงานขอ YouTube เว้ย ก็เราไปบอกเขาว่าเนี่ยเรากำลังจะไปกินใน first one นะที่ you recommend เขาบอกว่า you เป็น food blogger เหรอ บอกเปล่าเปล่าฉันเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> มั่นใจปะ นี่ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะคะ ที่เอ้ยไม่ใช่น้ำตก น้ำพุ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ Trevi
เทรวี่
Waterfall ไม่ใช่ เอาไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำพุที่มีขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงโรมนะคะ อันนี้ชื่อว่า Trevi Fountain คนเขาก็จะแบบมีความเชื่อกันว่าโยนเหรียญนะคะ ไปหนึ่งเหรียญเพื่อที่จะได้แบบว่าถ้าฉันโยนเหรียญที่เนี่ยแล้วเดี๋ยวฉันจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเว้ย แล้วนักท่องเที่ยวก็แบบเยอะมากๆมากๆเลยอ่ะ
นะแกะสลักสวยเลยนะ
ใช่แกะสลักสวยมาก แล้วก็บอกว่าไฟเฟยอะไรเงี้ย ตรงนี้อากาศเย็นมากเลยแบบว่ามันไม่ได้อึดอัดอ่ะ มันเป็นเหมือนช่องลมพอดีอ่ะ ที่อยู่กลางตึกอ่ะ มันก็แบบลมพัดเข้ามานะ เราก็รู้สึกว่าแบบ สบายดีเย็นดีมานั่งดูน้ำพุน้ำอะไรเงี้ย มันก็เพลินๆดีนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน แต่เราโยนเหรียญแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราหวังว่าเราจะได้กลับมานะคะ คือร้านนี้นะ แนะนำเลยถ้าเกิดแบบใครที่เป็นคนชอบกินไวน์แบบอยากจะไปดูไวน์ที่แบบชื่อแปลกๆ มีไวน์แบบดีๆเต็มไปหมดเลยนะ มันก็เปิดโลกไปอีกแบบหนึ่งไม่ใช่แค่ไวน์แบบ Cabernet Pinot Noir หรืออะไรที่เรากินกันทั่วไปอะที่นี่มีไวน์ล้ำๆเยอะมากเลย ขวดหนึ่งมีแบบแพงๆก็มีนะ แก้วเท่าไหร่นะ20-30เลยเนาะแต่ที่เรากินอยู่นี่คุ้มมากเลยนะ แก้วละ6เหรียญเองอะไวน์ที่เนี่ยราคาดีมาก6ยูโรเอง
ยูโร ประมาณ7-8 เหรียญนะ
ประมาณ 7-8 เหรียญ ซึ่งถ้าให้เทียบกับ US ก็คือถูกกว่ามาก แล้วก็อร่อยมาก แล้วร้านที่นี่นะมันเหมือนแบบเปิดด้วย passion อะคือคนก็ไม่ได้เยอะ แต่ลุงแบบเพื่อนมานั่งกินเหล้าด้วย แล้วก็ขายไปด้วย แล้วก็มีไวน์ข้างในเยอะมาก ตามร้านเขาก็จะเก็บฝาเก็บอะไรมาแปะฝาผนัง เราว่ามันเติมเต็มได้มากกว่าร้านแบบ tourist อะ ข้อที่ดีของการที่มาเที่ยวโรมใช่ไหมเรารู้สึกว่าทุกๆที่ที่มันเป็นแบบแลนด์มาร์กอ่ะมันอยู่ติดๆกันไปหมดเลยนะก็คือเราสามารถเดินจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้อย่างสบายเลยอย่างวันนี้เราจองที่พักอยู่ที่แถวแถว Colosseum เพื่อที่พรุ่งนี้เช้าเราจะได้ไป Colosseum ง่ายๆใช่ไหมมันก็คือเดินทะลุถึงกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตรงน้ำพุ Pantheon อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ร้านอาหารของกินนะคือเยอะมาก ดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวไว้กินเยอะๆแล้วเดี๋ยวแนะนำให้ดูนะว่าไปกินอะไรมาบ้างแล้วอร่อยแค่ไหน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด Testaccio Market
อ่านว่าอะไรนะ
Testaccio ไม่รู้อ่ะ มันมีอาหารเยอะมาก ตลาดมันคล้ายๆกับเหมือนตลาดธนบุรีอ่ะ <laughs> ใช่ปะที่เราไปกินข้าวกันอ่ะ คือเราอ่ะเสลอมากเลยนะ เราไม่รู้ว่าคนที่นี่เขาอ่ะไม่ค่อยชอบกินน้ำแข็งกัน <laughs> มาจากเราไปร้านกาแฟเราบอก Can I have ice coffee เอาไอติมมาให้เขาบอกอันนี้เย็นสุดแล้วในร้านนะ นี่ได้คาโบนาร่า ว้าว
มันแดดออกมันถ่ายไม่เห็น
แล้ว อ๋อ นี่ได้คาโบนาร่ามา แล้วก็นี่คืออันที่เขาบอกว่าถ้ามาเราต้องกิน อะไรนะ อะไรเปเป้นะ
กระเทียว
Cacio pepe
แต่ว่าอันนี้มันเป็นเส้นหลอดๆแต่จริงๆที่ต้องกินมันต้องเป็นเส้นยาว
เออ นั่นดิเราก็คือว่ามันจะได้เป็นเส้นยาวๆ ทำไมถึงเป็นหลอดๆมาก็ไม่รู้เนาะ ที่ตลาดแห่งนี้นะ มันก็คือเป็นตลาดที่เรียกได้ว่าเป็นตลาดศูนย์รวมของของกินที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งใน Italy เลยนะ เมื่อก่อนอ่ะมันเป็นโรงฆ่าสัตว์เว้ยโรงฆ่าสัตว์ที่แรกของโรมเลย ตอนนี้มันก็คือแบบเป็นตลาดนัดบ้านเรา <laughs> ที่เราเห็นป้ายคำว่าบาร์ใช่ปะไม่ใช่ร้านเหล้านะมันคือร้านกาแฟทุกที่เลยที่มีคำว่าบาร์ แต่เขาก็มีไวน์มีค็อกเทลขายแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้กันว่าเป็นร้านกาแฟ คิวยาวเลยอะตอนแรกยืนดูเฉยๆก็ไม่มีคนพอยืนดูสักพักคนต่อแถวกันเต็มเลย มิโก้ you know โอเค พูดอะไรของเราวะเนี่ย อ๋อ พิซซ่าที่เนี่ยเขาจะไม่ได้ขายเป็นแบบบ้านที่ New York เนาะที่เป็นแบบถาดเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่นี่มันขายเป็นชั่งเว้ยชั่งน้ำหนักก็คือเขาจะตัดให้ขนาดตามที่เราอยากได้ โอเคเนี่ย แล้วเขาก็จะไปตัดมาเป็นสี่เหลี่ยม ไม่ได้เป็นแบบสามเหลี่ยมมาบ้านเรา ถ้าเกิดใครมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมาตลาดนี้นะ นี่เนี่ยอ่านไม่ออก แต่ว่าดีแบบว่ามัน local ดีแบบว่ามีผลไม้สดมีอาหารอร่อย ราคาไม่แพงด้วยป้าเดี๋ยวเราจะต้องไปที่ Colosseum เร็ว
Here we are, standing on the edge of something brand new. Don't know what.
One second.
You should know. I don't make any sense. My head
อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบที่ Italy เติมน้ำได้ทุกที่ ไม่มีวันหมด และน้ำก็สะอาดด้วยนะ อร่อย เหมือนน้ำแร่เลย
Uh.
การจะมาที่ Colosseum เนี่ยมันก็ต้องจองตั๋วเนาะแล้วเราก็จองไว้กับไกด์แล้วคือตรงนี้มันเป็นไกด์หมดเลยเว้ยคือตอนที่มาก็คือแบบ หาไกด์ไม่เจอเดินวนหาเป็น20 นาทีอะ สรุปไกด์นี่ <laughs> ถือป้ายเล็กนิดเดียว <laughs> พี่ไกด์อธิบายให้ฟังดีมากเลยแบบว่าเล่าละเอียดเลยว่าตรงนี้ตรงนี้มันทำอะไรเพื่ออะไร
ไม่รู้เรื่อง <laughs>
ไม่รู้เรื่อง
Will creep in. It happens over and over again. So if I doubt, please be patient with me. Oh, I've been trying to feel deserving of love. You should know I won't believe you You say I'm beautiful. 'Cause I've been bruised and burned at the stake from love. You should know I won't believe you if you say I'm what you want. Am I what you want?
และการจองตั๋วที่เราจองไป Colosseum กับไกด์นะคะ เราก็ยังได้ตั๋วเข้าที่พาลาติโนแล้วก็ที่ฟอโรลามาโนด้วย
อืม
ซึ่งมันก็คุ้มค่ามากเลยนะ นี่เดิน 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังเดินไม่ทั่วเลย
เออตรงนี้สวยกว่านะ Colosseum หน่อยหนึ่งหรือว่า
ใช่ Colosseum มันเป็นเหมือน museum อะพอเข้าไปแล้วมันมีป้ายแล้วคนก็เยอะแต่ตรงนี้มันแบบ ถ้าให้เปรียบเทียบมันก็คล้ายๆกับที่อยุธยาบ้านเราอะเนาะแต่สเกลมันใหญ่กว่ามากๆมากๆอะนึกออกไหมก็คล้ายๆอยุธยาเนาะ
มันรวมอยู่ด้วยกันมั้ง
เออ
มันเหมือนแบบเป็นเมืองอันเดียวกันอะที่อันใหญ่ๆอืม
เออ ใช่ เห็นภาพในอดีต เสียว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 
2 hours later.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้า Pantheon แล้วนะคะ คือที่ Pantheon เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น สิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดแห่งที่สุดของโรมเลยอะ
อืม
คือสร้างมาตั้งแต่ก่อนคริสตศักราชอะ ลองคิดดูดิเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วอะเขาสร้างกันได้ยังไงวะ
บอกไอหินนะไอแท่งๆนั่นคือหินก้อนเดียวนะ
เออ
เออ
โห เขาคำนวณอะไรกันยังไงเนาะสมัยก่อนคือเก่งมาก
อืม
แต่ว่าตอนนี้มันต้องต่อแถวเข้าอ่ะ เออ เราขี้เกียจรอ ค่าเข้า5 เหรียญค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราชอบนะ เราว่าตอกซอกซอยที่เนี่ย มันมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ มันมีร้านค้า มันมีคนนั่งชิลนั่งดื่มอะไรกันอย่างเงี้ย ดูดิ แล้วก็ตึกทั้งสองข้างก็คือบังแสงแดด แล้วก็แดดก็กระทบลง อะไรอย่างเงี้ย มันโรแมนติกดี
สวยดีนะ
เออ เป็นเสน่ห์ที่น่ารักดีอ่ะ และก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านชื่อ Tonnarello
Okay.
<laughs> เป็นร้านสปาเกตตี้ที่ ดังมาก แล้วมา Italy นะคะ ห้ามพลาดนี่ Aperol Spritz ก็เป็น
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มที่เขานิยมกินกันที่นี่ ย่านนี้นะ มันก็เป็นย่านแบบ chic chic cool cool อ่ะ คือมันอยู่คนละฝั่งกับที่เราไปเที่ยวที่ Colosseum เมื่อกี้มันต้องแบบข้ามแม่น้ำมา แต่ไม่ได้ไกลกันนะประมาณ 2 กิโล ก็มันเป็นย่านได้เปรียบเทียบแบบเหมือนแมนฮัตตันกับตรงบุชวิกอะไรเงี้ยแบบบรุกลินกับแมนฮัตตันเนี้ยมันก็จะ chic chic cool cool วัยรุ่นก็จะเยอะของกินก็จะเยอะ เออ ชอบชอบ โห อะไรมันจะสวยขนาดนี้อะ ยิ่งใหญ่ แล้วพระอาทิตย์ก็ตกกำลังดี <gasps> เฮ้ย ดีจังวุ้ย ที่นี่ก็คือนครวาติกันนะ คือนครวาติกันเนี่ยมันเป็นประเทศของตัวเองเลยนะเว้ย ก็คือแบบเราเพิ่งมาครั้งแรกแล้วเราก็เพิ่งมารู้แล้วเราก็เพิ่งมาเห็นว่าแบบตึกที่ Italy คือมันสวยมากใหญ่มากแบบ ยิ่งกว่า New York อีกอะแล้วสิ่งที่จะทำให้เราอยากกลับมาที่ Italy อีกครั้งหนึ่งเราคิดว่าที่นี่แหละ แต่ว่าเราอยากเข้าไปข้างใน แล้วเรา จองไม่ทันอะครั้งเนี้ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่จองคิวนานมากเลยนะได้ข่าวว่าเขาจองกันนานเลยอะเนาะ อืม
จองยาก
จองยากอะแต่หวังว่าถ้า
หรือไม่ก็ต้องไปซื้อตั๋วแบบแพงมากๆอืม
หลายร้อยเลยนะ ชอบมากๆการมา Italy ครั้งนี้มันก็ เปิดโลกเปิดหูเปิดตาดีอะ เห็นแต่ในทีวีเห็นของจริงก็ไม่เหมือนอะแต่ว่าเราเอารูปไปฝากแล้วนะเหมือนของจริงเลยเนี่ยเราจะถ่ายให้มันเหมือนของจริง <laughs> สายมูอย่างเราจะพลาดได้ยังไงค่ะ เพื่อนเราส่งรูปมาบอกว่าไปซื้อขวดน้ำมนต์นี้แล้วไปเติมน้ำมนต์ให้หน่อยเราก็แบบคืออะไรวะแล้วก็เดินมาแล้วก็เจอแล้วก็แบบเอ้ยเอาด้วยอันนึงแล้วเดี๋ยวจะเดินไปเติมน้ำมนต์ข้างใน ไปเราหาน้ำไม่ได้อะ เราก็เลยเอาน้ำตกละกัน เพราะว่านี่มันก็เป็นน้ำตกที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน ก็น่าจะโอเคนะ โอเค God bless you มั่วไปเลย ไป ได้น้ำแล้วเพื่อน โทรไปหามันมันก็ไม่รับ กูจะไปแล้ว
Moments later.
อ้าวร้องเพลงเพราะอีกแล้ว
ไม่ได้ไปแล้วที
Hey, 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 hey. I say hey. What's going on?
And I try. Hey, I say, hey, what's going on? È un'emozione, se giri forte, se ci sto bene, sarà perché ti amo.